ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับ อยู่ตรงนั้นเลยฮะ นั่นนะฮะ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย Mangpor ช็อปนะฮะ บริการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำร้าน Mangpor เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะครับ อีกมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามร้าน Mangpor ได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ก็นิดนึงนะฮะทุกคนนะ อาจจะ เห็นผมใส่ชุดซ้ำๆนะฮะต้องอัดทิ้งไว้จริงๆนะครับเพื่อที่ ผมจะมีไปต่างจังหวัดด้วยเนาะก็ต้องอัดคลิปทิ้งไว้นะซึ่ง มาฮะทุกคนคลิปที่แล้วเราเปิดเกียร์กันไป2รอบเนาะถ้าใครได้ตามมาเนาะก็เรียกได้ว่าได้เกียร์คริสมาประมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ได้ชิ้นที่เราต้องการมานิดๆหน่อยๆก็ถือว่าไม่คุ้มนะ แต่ก็ถือว่ามันก็มีเกียร์ใส่นะครับสำหรับเกียร์คริสต์มาสเนาะอ่ะในคลิปนี้ได้เวลาที่ผมจะแจ้งเกิดให้กับ ID นี้ผมรอมานานแล้วนะครับที่จะทำตัวมูลกัปปะเป็น9ดาวเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาทำกันและรีความสามารถ9ดาวดีๆด้วย นี่เลยนะครับผมจะหาความสามารถ9ดาวที่เป็นร่างโคลนให้กับตัวละครนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ไหมตอนนี้ลูกแก้วผมมี3ลูกแล้วผมขาดหินสีม่วงนะเดี๋ยวผมขออนุญาต นะไปเล่น PVP ก่อนนะครับเพื่อ ที่จะเอา ภารกิจ ซึ่งตอนนี้ก็เรียกได้ว่า เราเนี่ยสามารถมาเล่นบนลีกทองได้แหละจากแบบลีกเงินเนาะตอนนี้เล่นลีกทองได้แล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้เนาะ มูลกับปะ อ๋ออยู่อีกทีมหนึ่ง อ่ะไว้นี่ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้นะคือที่ใช้แบบนี้เพราะว่าหยุด5วินาทีมันมาแนวนี้เนาะหยุด5วิก็เลยต้องเล่นแบบนี้ยอ2ตัว นี่เลยครับ ยอ2นะฮะโอกาสติด5วิก็จะมากขึ้น ได้ไหม นี่ฮะเห็นไหมอันนี้เป็นทีมที่ผมเล่นนะฮะก็ลองไปใช้งานกันดูว่าจะถูกมือทุกคนหรือเปล่า <laughs> เพราะอันนี้คือเทคนิคที่ผมเล่นนะฮะอันนี้ขึ้นมาทอง1แล้วนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรับกันสักนิดนึงมันรับได้ไหมเนี่ยผมลืมนึกเลยอ่ะรับได้เนาะไม่มีเพชร โอเค มา เรามาขึ้นกันดีกว่านะครับผมขาดหินม่วงอยู่3หิน ผมแลกได้ไหม อย่าบอกว่า แลกไม่ได้ <laughs> เฮ้ยขาดหินม่วง3หิน เดี๋ยวก่อนเอาดีๆ ใช่ไหมเราขาดหินม่วงอยู่3อัน <chuckles> เฮ้ยขาดจริงๆเหรอเดี๋ยวๆๆๆมีอยู่ไหมเนี่ย3หินอย่าเพิ่งเอานะ ใช่ไหม ใช่เปล่าโอ้ไม่ใช่ว่ะงานเข้าแล้วทีนี้ โอ้โฮเอาไปแล้วเอาไปยังวะ <chuckles> เอาไปยังอันนี้เปล่าเนี่ยอันนี้เปล่า เออเอ๊ยไม่ใช่แล้วเอาไปแล้วโอ้โฮงานเข้าแล้วทีนี้ อืม โอ้โฮ 1 GTC อ้าวนี่ๆใช่ไหม นี่ๆมันอันนี้เปล่าเนี่ย เออยังไม่เอา <chuckles> เกือบแล้วลืมๆโอเคนะครับรับเดี๋ยวไว้ผมไปรับนะโอ้โฮทุกคนคืองานเข้าเลยอะผมนึกว่าไม่พอแล้ว โอเคนะมา เรามาขึ้นมูลกับป่ากันดีกว่านะครับโอ้โฮ กลัวเลยว่ะ เพราะว่ามันต้องรอวันอาทิตย์อะผมรอไม่ได้ไง เออมา โชคของโชคจริงๆนะครับมาผมมีกบ9ดาวอยู่2ตัวเนาะเอามานี่เลย อันดับแรกขึ้นมูลกัปปะเราเป็น9ดาวก่อนลืมล็อกตัวละครเลยอันนี้เป็นเกียร์เซตที่ผมใส่ลองไปใช้งานกันดูได้นะอะ ถ้าดวงดีขอเป็นร่างโคลนเลยผมจะได้ประหยัดตั๋วปลุกพลังเอาไปทำตัวอื่นนะ โอ้โฮ อันนี้ได้เป็นเจาะ นะ ถามว่าเจาะดีไหมดีแต่มูลกัปปะจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อ Ranger เขาออกมาเยอะต้องเป็นร่างโคลนครับ นะผมยังต้องไปต่อเพื่อหาร่างโคลนมาครับ โอ้พีชีพ2ขอร่างโคลนได้ไหมเออนี่แหละครับผมต้องไปต่อเพื่อร่างโคลนจริงๆนะแล้วพอได้ร่างโคลนเสร็จปุ๊บเราจะต้องเอากบผมจะใส่กบไปเลย ไม่รีรอแล้วแล้วก็เอาเลเวลไป มูลกัปปะเราก็จะเก่งขึ้นอีกหนึ่งระดับนะฮะ ทีนี้แหละผมมีโอกาสจะยืนบนหลีกเพชรอะไรพวกนี้ได้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ เออ มา นี่เลยนะฮะ159กับปะพรตันนะฮะถือว่าเป็นตัวละครที่มาแบบแรงมากๆนะตอนนี้นะฮะ เออ160เองเหรอเวล <chuckles> อุ๊ยวันนี้วันศุกร์แล้วนะมัน4ทุ่มแล้วเวลมันดูขึ้นช้าเนาะ เอาลีโอนาร์ดออกนะครับแล้วก็ เอาเป็นระดับเลเวล อ่ะอันนี้เราไม่ใช้140ดาวินชีใช้ครับโอ้โห อันนี้ไป งานจะเข้าแล้วทีนี้ เอา7ดาวไปก่อนไหม อ่ะ7ดาว 7 ดาวโอเค มา อ่ะเรียบร้อยนะครับเวลกับปะ170เดี๋ยวค่อยหากบเพิ่มในอนาคตมาทำ9ดาวแม็กตัวแรกใน ID มูลกับปะกัน ถือว่าพัฒนาไปอีกหนึ่งขั้นนะไหนๆเราปั้นมาแล้วได้ความสามารถที่เราต้องการแล้ว จัดทีมเล่น PVP กันดีกว่า นะผมจะใช้เป็นเอาอันไหนดีวะ เอาเซตแบบเมื่อกี้แหละผมว่ามันดีแหละ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราได้เกียร์มาใหม่ด้วยเดี๋ยวผมใส่เกียร์ใหม่ก่อนเนาะ ใส่เกียร์ใหม่ก่อนใส่ให้ตัวยอผมใส่ให้ตัวนี้แล้วกันเนาะ อ่ะโอ้โหได้ชิ้นใหม่มา เรียกได้ว่า คุ้มฮะไปอัพหน่อยโอเคนะฮะตอนนี้หมวกอาเนียบวก3ละ แล้วก็ ตำราพิชัยผมแทบไม่ได้ใช้เลยเอาไป เดี๋ยวเรื่องเคี่ยวเรื่องอะไรยังไม่พอให้ว่ากันค่อยๆเล่นเก็บไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ได้มาอีกชิ้นหนึ่งก็ดีชิ้นกลางโอ้อันนี้ก็ดีอีกหมวกรอย นะฮะอันนี้ก็จะเป็นกับปะประมาณนี้เดี๋ยวไปลองเล่นก่อนว่ามันโอเคไหม นะครับ อ่ะ ไปครับผมมีตั๋ว ลุงอยู่23ตั๋วเดี๋ยวมาดูว่าจะดันได้ขนาดไหนนะ ID ใหม่ จัดเลยค่ะทีมนี้ <laughs> เรากับปะ9ดาว170พรตันนะ จะไปหวั่นอะไรอ่ะ เกียร์เราก็ไม่ได้หมูไม่ได้หมาผมบอกเลย จะกลัวได้ยังไงฮะเกียร์เราก็ไม่ได้หมูไม่ได้หมาพูดเลยนี่ฮะมาได้วัดนี่เรียบร้อยนะฮะติด5วิปล่อยตัวไม่ออก <laughs> นี่ครับ สวยๆเลย อ่ะ ต่อเลยฮะ ทีมนี้ไหวไหมเอาลองดูนะฮะ คือตอนนี้คอมโบผมมันกำลังจะเข้ามือแล้วนะครับ <laughs> กำลังจะเข้ามือคอมโบเอามา มาเลยนี่ นี่ครับโอเคนี่เลย มา เอาพัดมาเราพัดไป มาเลย ได้ไหมโอ้โหเจมมืดเสกอะไรขนาดนี้ แต่สกอตผมที่เด็ดอ่ะผมพูดเลยสกอต <laughs> เฮ้ยโอ้โหยอเรายืนได้อยู่ ได้ไหมกับปะกองทัพได้ไหมได้ดิ นี่เห็นไหมกองทัพกับปะเราช่วยได้ฮะบอกเลย นี่ฮะเหมือนเกมได้พลิกอยู่นะพลิกป่ะ เหมือนจะได้พลิกครับตอนนี้เรียบร้อยฮะโอ้โห บอกเลยว่ารู้เรื่องแน่นอนฮะได้พีค นะอันนี้คือไม่มีปืนคิดนะที่ผมแบบเฮ้ยอยากได้ปืนคิดเอามาใส่ให้กับป่านี่แหละฮะ ถ้าได้ปืนคิดมาอีกนะโอ้โหบอกเลยกับป่าผมน่าจะแบบโหดจัดๆนะลีกเพชร1มาสเตอร์3อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะ เพชร1มาสเตอร์3นี่อาจจะมีโอกาสได้ลุ้นเนาะถ้าได้แบบปืนคริสต์มาสมานะครับ นี่ฮะ ไหวไหมอันนี้โอ้โหโดน5วิว่ะ เราก็5วิใส่เขาเหมือนกันนี่เลย ได้ไหม โอ้โหโดนลอยมายังไง ไหวไหวอย่าไปหวั่น นี่อย่าไปหวั่น นี่เลยสวย นี่ครับเรียบร้อยนะฮะกับป่าเราทีเด็ดนะฮะผมพูดเลย สบายสบาย โอ้เจมมืดเนี่ยกลับมาเล่นกันเยอะเนาะอาเนีย9ดาวแม็ก เจอหน่อยดิ อาเนีย9ดาวแม็กนะฮะ เจอหน่อย อาเนีย9ดาวแม็กเจอกันหน่อย นะ เจอกันหน่อยนะ ยังไง นี่ฮะกับปะเราตีไปตีตีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลำนำ เฮ้ยไร้กาดว่ะ <chuckles> อาเนีย9ดาวแม็กไร้กาดว่ะ ใจเย็นนะ โอ้โห5วิแบบหนุบหนับเลยอ่ะ ผมก็5วิเขาก็5วิใส่ผม โอ้โหป้อมผม ป้อมผม ยังไง โอ้ยเฮ้ย9ดาวแม็กไม่อาเนียมันมันตึงจังอะ ยังไงฮัลโหล เกือบว่ะเกือบผมเกือบ เรียบร้อยโอ้โหเกือบไม่รอดว่ะ โอ้โห อาเนีย9ดาวแม็กไม่ธรรมดาว่ะทุกคน เกือบนะ นี่อันนี้คือทีมดีเลยนะ แต่ผมอยากวัดว่ะทีมเนี่ยลองดิ <chuckles> เดี๋ยวเอาคอมโบมาอันนี้ เอาเล่นแบบนี้เลยนะฮะทีมนี้ต้องเอาแร่พันธุ์มาด้วย มา ได้ไหม เอาเดนจิแร่พันธุ์มาด้วย เดนจิแร่พันธุ์ ยังไง นี่ไปดันดันลูกดัน ดันไป ดันมาละ เรียบร้อยนะฮะเอาแร่พันธุ์มาช่วยนะครับก็ถือว่าเล่นได้ง่ายขึ้น โอเค ยังไงดียังไงดี อันนี้ไหวไหมไม่ไหว9ดาวเยอะ อ่ะอันนี้น่าลองเนาะไม่มีบอสมืดนะฮะแต่มีบาวร็อกเป็นตัว damage นี่ดันไปดันมาจะเพชร3แล้วทุกคน สวยงามมาก ไปครับ น้ำแข็งไฟไป อ่ะเอามาตะหน่อย นี่ฮะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โห5วิเขาติดติดหนึบเลย เฮ้ย ทำไม5วิมันติดอะไรขนาดนี้ <chuckles> เออ โอ้โหอันนี้ไม่ไหวอะทุกคนเรียบร้อยเลยว่ะ5วิหนึบหนับเลยอะ5ตัวเลยอะ <chuckles> เมื่อกี้ผู้9ดาวแม็ก อันนี้แหละไปทีเด็ด <chuckles> 5ตัวของเขาไปเจอหน่อยดิ เกียร์เขาไม่เท่าไหร่นะแต่กัปปะเขา9ดาวแม็ก ผมไม่9ดาวแม็กนะแต่ผมแบบคอนตันน่ะ ก็ต้องเก่งหน่อยดิคอนตันกัปปะเรา นี่ฮะเห็นไหมยอมีเฮือกนะครับยืนโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะทำไม9ดาวแม็กมันตีแรงขนาดนี้วะกัปปะ ตีหายเลยอ่ะ เรียบร้อยนะฮะโอ้โห ตีผมหายเลย อ่ะ ดันไปดันมาจะเพชร1แล้วทุกคนทีมนี้ไปลุย เหมือนจะได้เพชร1อยู่ไหม มา นี่เลย มาเลยมาเลย นี่ฮะมา มาเลย ยังไง ไหวหรือเปล่าไหวที่กองทัพข้างหลังเรา สู้อยู่นี่กับปะค่อยๆตีไป เอ้ยเอ้ยโอ้โหหายเกลี้ยงเลยเว้ย <chuckles> โดนหยุด5หายเกลี้ยงเลย เรียบร้อยฮะ โอ้ตายหมดเลยนะกับปะเรา ไม่รอดอ่ะโอเคนะครับผม ไม่รอดนะก็ยังแบบ5ตัวยังไม่ไหว แต่9ดาวแม็กมีลุ้นนะฮะเดี๋ยวผมขอลองอันนี้คืออยากลองไม่รู้ว่ามันจะมีปัญหาเกี่ยวกับแร่ธาตุไหม ถ้าเกิดว่าผมอยากให้ตัวละครเขาปล่อยเร็วขึ้น อีกนิดนึงอะไรเงี้ย <chuckles> มันจะแบบมันจะมีปัญหาเรื่องแร่ไหมนะฮะเดี๋ยวใส่มงกุฎไป นี่เลยเราอยากเห็นตัวเขาปล่อยไวขึ้นอีกนิดนึง นะ เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็ถือว่าไวเลยนะ แต่ขอไวอีกนิดนึงละกัน มาครับ ลุย เอาเลยทีมนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ากับปะจำนวนเยอะๆมันจะโกงอย่างที่ผมพูดไหม มา โอ้โห แร่พันธุ์อะ ถือว่ามันตัวพวกนี้น้อยอยู่ไง นี่ฮะ แร่พันธุ์ปล่อยไวมาก นี่ฮะ กองทัพกับปะเราจะเร็วมาก นี่จะเร็วจริงๆ นี่จะเร็วมากครับ ก็จะเล่นง่ายขึ้น นี่ เห็นไหมฮะ ยิ่งมีกองทัพเยอะๆมันก็จะเก่ง นี่ฮะ ก็จะตีตีตี ตีตีตีธรรมดา ตีธรรมดาเลย นี่ฮะ อุ้ย โอ้โห โดนลำนำ นี่ฮะ ตีธรรมดา นี่นะ ผมว่าเก่งขึ้นอีกหนึ่งระดับเหมือนกันเนาะ ถ้าปล่อยตัวได้ไวๆ ต้องรีบทำ9ดาวแม็กแล้วนะครับ ต่อ ตัวบินเราข้ามไปก่อนนะ เรายังไม่มีกันบินนะครับ ไม่ไหว อันนี้ล่ะ ลองไหม โอ้โห แต่บอสมืด9แม็กว่ะ <chuckles> ทีมนี้แหละกัน ได้แน่อันนี้ มีโอกาสเพชร3อยู่ครับทุกคน ไป กับปะมานี่เลย มา นี่ น่าจะเกมไวอยู่ ได้ไหม เรียบร้อยนะครับผมนะ เล่นง่ายขึ้นเยอะนะครับ มา เกมสุดท้ายนะครับ ก่อนจบคลิป ขึ้นเพชร3พอดี เอาวัดเลยมาทีมนี้ <chuckles> เราก็เก่งเหมือนกัน เราอย่าไปกลัวนะ ID ใหม่ของเรา ID มูลกับป่าของเราเนี่ย ไอเทมช่วยหน่อย ขอสร้างกองทัพหน่อยละกัน เพื่อความชัวร์ ในการขึ้นเพชร3นี่ฮะ กับป่า มีทั้งล่างโคลน มีทั้งปล่อยตัวไว ปล่อยตัว2จุดนะฮะ เฮ้ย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  ใจเย็น ได้ไหม โดนไอ้นี่มา น้ำแข็งไม่เป็นไร กับป่าเรายังเยอะอยู่ ยังไงโอ้โหกองหน้าผมเรียบร้อยตอนนี้ เหมือนผมน่าจะต้องปั้นเดนจิ9ดาวลุ้นเทือกสุดท้ายอีกตัวหนึ่งเอามายืนคู่กับยอเนาะน่าจะดีกว่านี้ แต่ก็ชนะได้อยู่อันนี้นะฮะกับปะเราเยอะมาก เรียบร้อยนะฮะคือกับปะมันมีข้อดีอยู่หนึ่งอย่างนะครับก็คือเขามีต่อต้านแร่พันธุ์ นี่เพชร3เรียบร้อยแต่ผมเคยขึ้นไปแล้วไง กับปะเขาจะมีต่อต้านแร่พันธุ์นะฮะแล้วพอเวลาเจอทูบ โอเคนะฮะคือตัวละครกับปะเนี่ยออกแบบโอเคนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะคือตัวละครกับปะนะครับดีอยู่อย่างหนึ่งคือเขาออกแบบมาให้มีต่อต้านการใช้แร่เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาไปเล่นจริงเนี่ย มันสามารถที่จะพอประยุกต์ใช้ในลีกไม่สูงมากเนาะประยุกต์ใช้แบบปล่อยตัว2จุดแบบนี้ได้เพราะว่าโดนเพิ่มแร่พันธุ์ไม่ติดอยู่แล้วแร่มันก็ประมาณพันต้นๆที่ผมเจอแบบเมื่อกี้เลยนะ มันก็ถือว่าช่วยได้เยอะเต็มที่ที่เขาจะกลัวก็คือเป็นหยุด5วินาทีแค่นั้นเองนะฮะก็คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนละกันนะมารีวิวกับป่าให้ดูเก่งไม่เก่งยังไงคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะฮะ ID มูลกับป่าผมก็พัฒนาไปอีกหนึ่งระดับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ